ฉันถามได้ไหมว่าเพื่อนของคุณทำงานอะไรอยู่คะ
เขาเป็นน้องนะครับ ส่วนงานผมก็คือผู้สืบทอดบริษัทน่ะ ผมคงถูกลงโทษอยู่ เพราะคุณคือโทษ ยูด็อกวาครับ
อ๋อค่ะ
แล้วคุณล่ะคะ ทำงานอะไรอยู่เหรอคะ ไม่ได้ทำงานเหรอคะ
ผมทำงานบริการอยู่นะครับ แต่คงบอกรายละเอียดไม่ได้ ช่วยเข้าใจด้วยนะครับ
ว่าแต่วันนี้มีชื่อหรือยังคะ
อ๋ออืมคิม อู บิน
ที่ว่าทำงานบริการบริกรหรือเปล่า
ได้ยินทั้งโต๊ะแล้ว
อุ๊ยดังไปเหรอ
<laughs> ขอนามบัตรได้ไหมคะ จะได้รู้ว่าทำงานที่ไหน
อ๋อ นามบัตร ผมต้องมีทุกอย่างใช่ไหมครับ ถ้าบอกล่วงหน้าครั้งหน้าผมจะได้เตรียม
โอ้ นี่
อะไร
นี่ดูสิ
ฮะ ฮะ ผู้สืบทอดจริงเหรอเนี่ย
<laughs> ครับ เรื่องผู้สืบทอดน่ะเป็นตั้งแต่เกิดแล้วล่ะครับ
โอ้ ตอนนี้กำลังรอสืบทอดตำแหน่งสินะ ว้าวกินสันลองถังด้วย ทำไมคุณติดดินจังอะ
ฉันคงมองคุณผิดไป หล่อรวยตัวสูงแถมยังหนุ่ม เป็นชายในฝันเลยค่ะ
อืม
ฉันซันนี่ค่ะ ชื่อคุณเลิศมาก ยูด็อกวา
ชื่อซันนี่ก็เลิศเหมือนกันนะครับ
ว้าว เซนส์ดีจัง แค่คุณพูดฉันก็รู้เลยนะคะเนี่ย
ว่าแต่ทำไมจู่ๆบรรยากาศมันอึมครึมลงล่ะเนี่ย
ฉันไปก่อนนะ
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ